โอ
เนอะ
้
ยอด
สุดยอดนะ
โอ้ยชอบอ่ะ
อะไรนะ
เพราะว่า
ชอบ
ชอบอย่าเพิ่งพูดคำนั้นถ้ายังไม่เห็นตอนยืน
โอ้
ชอบอ่ะ
จะเต็มบ้า
เลิศ
เลิศมากเต็มสิบ
จะเต็มบ้า
เต็มสิบ
<laughs> อุ้ย อยู่อายุเท่าไหร่กันอ่ะ
22ค่ะ
โอ้เรียนปีสี่อยู่
จบแล้วจบแล้วเพิ่งจบ
เฮ้ยเพิ่งจบเลย
เพิ่งจบเลย
ใช่ไหม แต่ว่าเอ้ยแต่เรา22เรายังเรียนอยู่
ใช่
ใช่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 น่าจะเข้าช้ามั้งสงสัย
อ๋อ อันนี้น่าจะเกิดต้นปีแหละเลยได้เข้าก่อน
อ๋อ อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
ฮะ
อยู่จังหวัดอะไร
เชียงใหม่ค่ะ
เฮ้ย
อันนี้ก็เชียงใหม่อ่ะ
ใกล้ๆกันแล้วกัน แต่ว่ามีญาติอยู่แถวนั้น
อ๋อ
อ๋อ
อ่าว่าทำไมเสียงแบบ เสียงแบบ เป็นแบบ คนแบบคนเหนือถูกไหม
เหมือนเหมือนเหมือน
เราเราพูดสำเนียงนั้นได้ไหมพูดสำเนียงนั้นได้ไหมอ่ะ โอ้ยสั่น <laughs> คือแบบ
ชอบ
แพ้ทางเลยอะ
<laughs>
เออ
ไม่แต่ฟังเหนือฟังเหนือนี่หูเรื่องมันก่อฟังเหนือหูเรื่อง
เออ อ่าได้รู้เรื่องอยู่แต่ว่าพูดไม่ได้แต่ว่ารู้เรื่องอ่า
อ่า
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้อยู่จังหวัดไหนกรุงเทพเหรอ
อยู่อยู่อยู่ปทุม
อ๋อ
อืม
ใช่อยู่กลางเลยอยู่ภาคกลางเลยเออเมื่อกี้บอกใกล้คืออะไรวะใกล้หมายถึงมีญาติอยู่ใกล้นะ คือมีญาติอยู่เชียงใหม่เหมือนกันมีญาติอยู่เชียงใหม่เหมือน
อ๋อใช่ใช่
อ
กันใช่ใช่ใช่
ืม
เออ
นึกว่าอยู่เชียงใหม่ตอนแรกอะเห็นโต๊ะ
เออตอนแรกนึกว่าอยู่เชียงใหม่
ทำไมอะเสียงเราสำเนียงไอ้นี่หรอหรือว่า
ไม่แบบ
ไม่ไม่
นึกว่าแบบ
ก็เห็นแบบ
เออ
เหมือนดีใจแบบมันอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่
นึกว่าแบบอยู่จังหวั
เออ
า
ดเดียวกัน
เนอะ โอ้ชอบสำเนียงจังเลย
<laughs> ไอ้อย่างเนี้ย
โอ้ แล้วอยู่มอะไรกันอะเรียนมอะไรกันมชปะ
อันนี้เรียนมอแม่โจ้
อ๋อมเฮ้ยมอ๋อมแม่โจ้อ๋ออ๋ออ๋อ ไอมอะไรนะที่วิวสวยๆอันนั้นแม่ฟ้าหลวง
แม่ฟ้าหลวงนี่เชียงราย
ฟ้าหลวงนี่เชียงรายปะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
<laughs>
<laughs> อยู่หอกันเหรอ
อยู่บ้านค่ะ
ไม่อยู่บ้านอยู่บ้าน
เฮ้ยพี่น้องกันเหรอหรือว่า
ใช่พี่น้อง
ใช่ใช่
อ๋อพี่น้องกัน แล้ว
ญาติญาติ
ญาติกัน
ใช่ค่ะลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อก็คือรุ่นเดียวกันเลย
อันนี้มหกมหก
อันนี้มหก
อ๋อมหกกับคุณพี่ที่เรียนจบแล้ว
<laughs> ใช
อ่
่
เอ้ยก็เป็นเพื่อน
า
แก่แล้ว
กันแหละเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนกัน
อ่า อ่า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 
อ่า
อุ้ยชอบสำเนียงจังเลยอ่ะ
<laughs>
ชอบจริงๆนะมันแบบ
ชอบชุดอ่ะชอบชุดอ่ะ
มันมีเสน่ห์ไง
จริงอันนี้ชอบชุด
ชอบชุดเห
อืม
แต่นี่ชอบชุดชอบชุด
รอ เนี่ย ไอ้
ไอ้ <laughs>
ชอบชอบชอบ
เออ
<laughs> โดนเส้นจ้ะ
ว้าวอยากมีแฟนอยู่เชียงใหม่เอ้ยไม่ใช่อยากมีแฟนอะไรนะอยากมีแฟนเป็นคนเหนือเว้ย
อ่า
ว้าวสุดยอดเลย
ช่ำช่ำจริง
<laughs> Energy เยอะไหม Energy เยอะไหม
สุด
<laughs>
เกินร้อย
ๆชอบอย่างเงี้ยแบบ
เลิศเลย
ใช่ไหม
มีกำลังในการพูด
สเปคเลยดีอย่างเงี้ย
เออ
โสดหรือเปล่าครับโสดหรือเปล่าครับมีใครมีแฟนแล้วหรือเปล่าครับ
ไม่ม
ไม่มี
เอ้ยทำไมอ่ะ
ี โอ้
โอ้ เอ้ยมันยังไม่เจอไงมันยังไม่เจอ
อยู่แบบนี้มันเท่อยู่แบบนี้มันเท่
โอ้ยเอ้ย เท่จริงจริงเดี๋ยวนี้เขาแบบ เป็นโสดและจริง
จริง ถูกเดี๋ยวเนี้ย
ใช่ไหม
ถูก
สวยและยังโสดอ่ะคือแบบ
คือมันเลิศกว่า
เลิศ เลิศกว่า
จริงนะจริงนะเลิศเลย
คือมันต้องแคร์อะไรอะเออ
ใช่
ซิวๆอะ
ใช่ใช่ <laughs> ขำเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ย
<laughs>
มีไอจีไหมขอไอจีได้หรือเปล่า
ได
ได้
เอ้ยได้แลกกันมา
้ เดี๋ยวฟอกลับเลย
ได้เลย
จริง น้องพิวกินนะ
เออแล้วตัวท่านเลยเหรอ
มาแลกกัน
เฮ้ย
ใช่ไหม
มาจ้าจะดู
เฮ้ยยังไม่ได้ถามเลยชื่ออะไรเอาคุณพี่ก่อนคุณพี่คุณพี่อายุ22
ชื่อไมค์ค่ะ
ชื่อหมาย
ชื่อไมค์
น้องน้องชื่อพิมพ์
โอ้ไมค์กับพิมพ์ว้าวเจ๋งว่ะ
ค่ะ <laughs> ส่งเลย
สุดยอด
เอ้ยเดี๋ยวพิมพ์เอ็มเลยพิมพ์กดเข้าไปชื่อเปิ้ลก่อน เนี่ยพิมพ์ฟอร์ไปเลยที่เปิ้ลพิมพ์อ่ะ
ไอ้
อันนี้ชื่อไอจีใช่ไหม
ใช่แล้วครับผม
นี่พิมพ์ฟอร์ไปก่อนแล้วก็
<laughs> อันนี้ของไมค์ถูกไหม
โอ้เสียงรถ
ของไม้ค่ะของไม้
อ่า
OON
เดี๋ยวเพื่อพิมพ์ฟอร์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวไม้ฟอร์ไป
W
ได้เลยขอบคุณมาก
เพราะอันนี้โทรในนี้อยู่ เลยฟอร์มาได้
ได้ ได้เลย
ชอบ energy ล้นเหลือ
เออที่เชียงใหม่นี่ ที่เที่ยวเยอะถูกไหมเออ
เอยใช่
ฝุ่น
ถูก
ยังเยอะอยู่ไหม
เอ้ยตอนนี้บ่ค่อยมีแล้วเห็น
ไม่มีปีนี้คือไม่มีเลย
อ๋อ
ภูเขาเลยตอนเนี้ย
อ๋อเราอยู่ในเมืองป้าหรือว่า
อยู่นอกตัวเมือง
ใช้คำว่า อ๋ออยู่นอกตัวเมืองอ่า
แต่ก็บ่ได้ไกลจากตัวเมืองแบบขี่รถไปสัก20 นาที
อันนี้
ใช่แล้วครับผมขอบคุณครับ
ติดตามไปแล้ว
ของน้องติดตามไปอะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> เออ
<laughs>
เออ
ยา โดนเส้นว่ะ
<laughs> ชอบสำเนียงจังเลยอะทำไมชอบจังเลยอะ เจ๋งว่ะ
สำเนียงมันอันน่าฮักหรือเปล่า
อะไรนะ
สำเนียงมันน่าฮักมันก็แบบมีเสน่ห์อะ
ใช่น่าฮักมากเลยสอนพูดหน่อยได้ไหมอะ
เออ น่ารัก
น่าฮัก
น่ารัก
น่าฮักแปลว่าน่ารักถูกไหม
แม่น
ถูก
เฮ้ย แล้วเออไม่เห็นพูดเจ้าเจ้าลงท้ายเลย
แบบมันชอบพูดกับคนผู้ใหญ่มากกว่าส่วนมาก
อ๋อ เป็นส่วนมากแบบเป็นอันนี้เจ้าแต่กี้ก็อู้อยู่
อ๋อเอาไว้พูดกับแบบคนที่มีอายุสูงกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
แม่
แม่นแม่นแม่น
อ๋อถ้าเกิดพูดกันเองก็ไม่ต้องอ๋อ
เจ้า
มาต้อง
มันเป็นอย่าง
อ๋ออันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ย
แต่ถ้าพูดกับคนใหญ่ก็ลงว่าเจ้าเนี่ย
ความจริงก็พูดได้อะ
<laughs> เคยลงมาเที่ยวในเมืองไหม
หา
เคยลงมาเที่ยวในเมืองไหม
เที่ยวเที่ยวโอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงในกรุงเทพในปทุมในปริมณฑล
อ๋อไม่เคยไม่ คือแบบเคยไปกรุงเทพเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
อยากไปเหมือนกันอยากไปเป็นเด็กสยาม
เด็กเสีย
เออแต่งเลยมาแซ่บๆเลย
อยากโดนสัมภาษณ์
<laughs> เฮ้ยได้นะจริงทรงนี้คือได้เลยจริงๆทรงนี้คือได้เออ
จริง <laughs>
<laughs> เออ ถ้ามาก็ ทักพี่มาได้เลยเดี๋ยวพี่พาเที่ยว
โอ้ถ้าจะ energy ล้นเหลือฉ่ำ
โอ้
<laughs>
คือพาทัวร์ทั่วกรุงเทพอะ
แต่ต้องเตรียมแรงไปเยอะหน่อยนะ
ได้
<laughs> แล้วอยู่บ้านกันสองคนเหรอเงียบกริบเลย
อันนี้อยู่ในห้องห้อง
อยู่ในห้อง
อ๋ออยู่นี่
อยู่หลายคนมีตายายแม่น้า
อ๋อ เออ
<laughs>
ไม่มีอะไรจะถามพี่บ้างหรอหมดเรื่องคุยแล้วอะคิดไม่ออกละ
ถามว่าชื่อหยัง
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อพี่ชื่อเวฟ
เวฟอ๋ออันนี้ใช่ไหมที่น้องพิมพ์เนี่ย
วิ
ใช่แล้วเวฟ
อืม
อ๋อหนูน้องฟอร์พี่มาแล้วใช่ไหมน้อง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 
ใช่น้อง
น้องพิมพ์
ใช่
ไมค์รุ่นเดียวกันกับน้องพิมพ์
ใช่
ใช่มหกน้องมหกอันนี้จบละ
อ่าจบแล้วเข้าใจกันเราแบบจบแล้วแบบผ่านศึกมาเยอะ
จริง
นี่ก็ใกล้จบแล้วเหมือนกันแบบอ๋อ
กว่าจะจบได้ยากเย็น
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้แบบ4 ปีอ่ะ5 ปี
อันนี้เห็นเอา4 ปี
เรียนอะไรอ่ะเออยังไม่ถามนี่ไงเรียนอะไร
เรียน
อันนี้เรียนบริหารการจัดการ
พี่เรียน
ว้าว สุดยอด สุดยอด
พี่เรียนอะไร
พี่เหรอ
พี่เรียนไอทีเป็น dev โปรแกรมเมอร์
โอ้
โอ้ยากนะแบบเขียนโค้ดคล้ายๆเขียนโค้ดเนาะ
เก่งกว่า จริง
ใช่ใช่เขียนโค้ดจ้า
โอ้
แค่น้องเรียนน้องก็จะแบบบ่ไหวแหละแค่เขียนโค้ดอะ
<laughs> เอา
จริง
พี่ชอบไง
อ่ามันแล้วแต่คนชอบแหละแต่น้องว่าน้องคือแบบยากอะโคตรอะ coding ไง
อ่า ใช่ อ่า ยากอยู่ยากอยู่แล้วเราจะไปต่อไหนมหกแล้ว
โอ้
อยากเข้า
เรียนครูอยากเรียนครูเนี่ย
ใช่ อยากเข้า
อยาก
มช
เรียนคณะอะไรอ่ะ
ศึกษาศาสตร์
เป็นครูถูกไหมเป็นครู
ใช่ค่ะ
ครูอะไรอ่ะ
เป็นครู ครูภาษาไทยอะภาษาไทย
อ่า สุดยอด คืออยากเป็นราชการถูกไหม
ความจริงน้องก็อยากรับนะราชการอะมันดีกว่าแบบรู้สึกมันก็มั่นคงอะแต่ก่อนจะได้รับนี่ก็โอ้น่าจะสอบเยอะแหละ
อ่า อ่า <laughs> ใช่ใช่
แต่ก็บ่รู้เหมือนกันว่าแบบถ้าจบครูมาปุ๊บอาจจะได้แบบเราก็บ่รู้ว่าแบบเราจะได้เป็นได้ก่อนหรือแบบเราจะได้ไปทำงานอย่างอื่นเราก็บ่รู้อะ
เยอะอยู่เยอะอยู่ อ่าอ่า
แต่ก่อนเรียนครูไปก่อน
ได้ได้ถ้าชอบก็เรียนได้หมดแหละ <laughs> พี่ไม้พี่ไม้ง่วงแล้วเหรอพี่ไม้
<chuckles> แล้ว แล้วพี่เรียนมอะไรอะ
พี่เรียนมอรังสิตจ้ะ
โอ
<gasps> รังสิตมัน้ร้าย
เออ
<chuckles>
<laughs> ดูชุดก็รู้แล้วว่ามันร้ายขนาดไหน
จริงรังสิต
เออ
จริง
มันร้ายของแท้เนี่ย
เออ
นี่คือแบบ คุยแอปนี้ทุกวันเลยป่ะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่นานๆทีมาคุยจ้ะ
อืม
อ๋อ
อืม
เจอตัวตึงเลยวันเนี้ย
ตัวตึงเลยจริงตัวตึงจริง
จริงบอกบ่เคยเห็นคนเดี๋ยวดีขนาดนี้นะแบบตรง
แม่น
อ๋อหมายถึงไม่เคยเห็นคนมี energy ขนาดนี้ถูกไหม
ๆใช่แบบ
ใช่
อ๋อ
หัวเราะแบบอะไรอย่างขนาดนี้เลย
อ๋อเฮ้ยชอบไหมอะชอบไหม
คนแรก
ชอบชอบ
เฮ้ยสุดยอด คือเอาจริงนะกว่าคือพี่เล่นมาตั้งแต่ประมาณ ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งประมาณนั้นอ่ะ คือบางคนเขาเจอพี่เขาก็กดต๊อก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 กดหนีพี่ไม่รู้ว่าทำไมเขากลัวหรือเปล่าไม่รู้เห็นใจชุดนี้อะไรอย่างนี้
ค่ะ
หรืออะไรไม่รู้ แต่บางคนก็บอกนะว่าอุ๊ยน่ารักจังเลยก็มีแหละมันก็ปนปนกันไป ใช่
อืม
แต่น่ารักน่ารักชอบ
แต่ ใช่ไหม น่าฮักน่าฮัก
ชอบ น่ารัก
นะคะ
เออ <laughs> ว้าว
อืม
<laughs> มีอะไรจะบอกด้วยแหละ
ว่า
<coughs> จริงๆแล้วเรา stream อยู่
อ๋อ
เอาดี
แต่ก็สงสัยละว่าแบบนั่งคอมอะ
เออ
นั่งหน้าคอม
พี่บิดจังเลย
เออ เออคนดูไม่เยอะ
เลย
โอ้
คนดูไม่เยอะ
ไม่เป็นไร
5,000
โอ้โห สวัสดีค่ะคนดู5,000
ขอเป็นคนดังหนึ่งวันไหน
พี่โกหกวะเนี่ย
เอาดี
พี่โกหกอะอันเนี้ย
โอ้ยกูชอบอ่ะ โอเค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 แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งโอ้ยหายใจไม่ทันแป๊บหนึ่งนะ
หรือว่าใช่
อ๋อโอเคโอเค
พูดใจเย็น
โอเค ไม่ได้ stream แต่ว่าอัด
อืม
อ๋อ
คลิปอยู่ อ่า
อ๋อ
พี่เอาไปลง YouTube ได้ไหม
อ่ะได้
ได้ไหมได้ไหม
ได้
เรื่อง
อันนี้ขอ ได้
ได้ได้ได้
ได้นะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ชื่อช่องพี่พิมพ์ให้
นะ
อันนี้คือ YouTube
ใช่ YouTube TikTok ก็มีแหละ TikTok จะลงเป็นคลิปสั้นแต่ใน YouTube จะลงเป็นคลิปเต็ม
อืม
โอ้โห
อื
ถ้าเต็ม
ม
<laughs>
คือคุยนานมาก
ถูกต้องได้แล้วเราไปดูได้เพราะว่าก็มีหลายลายแล้วที่พี่ทำไป
โอ้โห
โอ้โห
<laughs> ต้องบอกว่าต้องบอกว่า
เขาเป็นคนดังเหมือนกัน
คนก่อนๆหน้าไม่ใช่ชุดนี้นะเราไปดูก่อนก็ได้เป็นแบบชุดนักเรียนญี่ปุ่นเลยเพิ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คือเพิ่งลงคลิปใหม่ไปเลยสดๆ คลิปเนี้ยใส่ชุดนี้ครั้งแรกเลย ใช่
ต้องครั้งแรกแหละ
ถือว่าเป็น
ครั้งแรก
บุญบุญ <laughs> บุญหรือบาปวะ <laughs> ที่ทุกคนได้เห็น นี่นี่
อืม
นี่ใส่ชุดนี้ไป
อื
อืม
อ่า
ม อันนี้ใน YouTube ใช่ไหม
ใช่ใช่เพิ่งลงคลิปใหม่ไปใน YouTube แล้วก็เดี๋ยวเนี้ยไปตัดลง YouTube
โอ้ยตาย
อ๋อ
ขอขาวๆนะพี่
นี่นี่นี่เว็บนะ
อะไรนะ ใช่ใช่
อันนี้คือชื่อ TikTok หรือว่า
ก็ทั้งหมดทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok เลยจ้ะลอง
อ๋อ
search ดูก็ได้
อืม
ฉ่ำจริงถือว่าซ้อมเป็นคนดังใน
<laughs> อุ้ยอาจจะ feat ก็ได้นะเขาอาจจะชอบคนเหนือกัน น่ารักเวอร์
อุ้ย
ลงเยอะเหรอ
คนดูเยอะอยู่นะ2,000 4,000
โอ้ โห
อุ้ยพี่ <laughs> โอ้โห อุ้ย
เขินอะ
<laughs> IG ที่เปิดวาร์ปได้ไหม
เปิดได้
ได
โอ้เคขอบคุณครับขอบคุณครับ
เลยเดี๋ยวน้องเปิด
<laughs> อุ้ยทำไมน่ารักจังเลยอะ รับไหว้ด้วยทั้งคู่เลย
<laughs> พี่ก็น่ารักอ่ะแบบ friendly มาก
จริง energy ล้น
ใช่ใช่คุยสนุกคุยสนุก <laughs> เมื่อกี้จะพูดอะไรนะลืมละแป๊บนึงนะเออไม่นึกไม่ออกนึกไม่ออก
เอ้า
นึกไม่ออกนึกไม่ออก เฮ้ยเรามาทำปกคลิปกันดีกว่า
ทำยังไงอ่ะอุ้ย
เรา เรา act เดี๋ยวพี่เอาไปเป็นปกคลิป
ได้ว่ะ
ไม่เอาตั้งแต่แล้ว
เดี๋ยว cap เอานะ โอเคใช้ได้ อ๋อรู้แล้วจะพูดอะไร อ๋อจะบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่ตัดเสร็จแล้วอ่ะ ก่อนจะปล่อย public อ่ะเดี๋ยวพี่ส่งไปใน inbox ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ว่าลงได้ไหมอ่าใช่ใช่เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งยังไม่
อ๋อ ได้ โอเค
public เลย
โอเค
ใช่ใช่ใช่
ได
ได้ได้
ใช่
้
ค่ะ <laughs>
เฮ้ย โอเคมีอะไรจะคุยกับพี่อีกไหมคุยได้เลยนะ
พี่ทำ YouTube นานเนี่ยแบบ
พี่ทำ YouTube นานยังเหรอ
หรือว่าเพิ่งทำ
เอาจริงๆนะ
นาน
ไอช่องนั้นอ่ะ2,000 sub อ่ะ ยังทำไม่ถึงเดี๋ยวนะคลิปล่าสุดคือ คลิปล่าสุดก็นานแล้วแหละแต่ว่า
เราส่งไม่กลับเลย
ต้องบอกว่าตั้งแต่ที่เริ่มกลับมาทำจริงจังเนี่ย3 เดือน
โอ้
โอ้เกาะมานานแต่ยอดวิวเยอะอยู่
ใช่ไม่นาน
เยอะนะ3 เดือน
ใช่ใช่ใช่ มันมีบางคลิป feed อยู่
อันไหนอ่ะมันมีฟีไหนไหนใน TikTok อ่ะน้องอยากเห็น
นั่นมันมี feed ใน YouTube <laughs> แต่ว่า
อ๋อ
เออมันมี feed ใน YouTube อยู่แต่ว่ามันแบบ ค่อนข้างจะแบบติด rate นิดนึงก็เลยโดน YouTube แบน
อ๋อ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ เออเออเออ ว้าว
ซ้อมเป็นคนดังซะและแบบเนี้ย
อยากอยาก
โอ้โห
อะไรอ่ะดูอะไรอ่ะ
ดู TikTok พี่
อ่าใช่ใช่
เยอะมาก
เดี๋ยวก็จะได้เห็นตัวเองอยู่ในนั้นแหละ
<laughs>
จริงๆจริงๆมีทั้ง
โลโก้ขึ้นฟีด โลโก้มันเป็นมีมอะแบบโลโก้มันแบบขึ้น
จริงๆจริงๆคลิปสั้นอ่ะมีหมดเลยนะ TikTok YouTube Short เรียวใน IG
อื
เออ
ม
แต่ถ้าคลิปเต็มอยู่ใน YouTube อย่างเดียว
โอเคไว้เราจะติดต่อผลงาน
ได้เลย
<laughs>
เออ
โอ้ยพี่
ขอภาษาเหนือสักประโยคที่แบบน่ารักน่ารักเลยได้ไหม
อะไรอย่างอะ
คือ อยากจะให้พูดอะไรมากกว่าแบบขอพี่พูดประโยคอะไรมาหนึ่งอย่างเดี๋ยวจะพูดภาษาเหนือให้
เออพี่ไม่รู้ พี่ไม่รู้ว่ามันคือภาษาเดียวกันหรือเปล่านะเอาเป็นแบบ <laughs>
<laughs> นึกไม่ออกเหมือนกัน
เน่เน่โอเคจะเขินนิดนึง อ่ะพี่ไม่รู้ว่า ภาษาเหนือเขาอาจจะมี adapt คำอะนะโอเคก็ลอง adapt ดูแล้วกันนะประมาณว่าแบบ เขินอะ <laughs> เขินอะไม่กล้าพูดอะโอเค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 
<laughs>
เออ พี่หล่อจังเลยพี่น่ารักจังเลยคุยสนุกจังเลยอะไรอย่างนี้
อ่า
มันมีคำเฉพาะไหม
อ๋อ ก็มีเพราะว่า ไอ้
ไอ้รอขนาด่
หล่อแต
รอแต่ แบบ
อ่ะ
ไอ้น่าฮัก
ไอ้หน้าฮักขนาด
อ่
ขนาด
แล้วก็
า
ไอ้อู้
อู้ม่วน
ม่วน
ไอ ไอไอไอนี่คือพี่
ใช่
ไอ้หล่อแท้คือพี่
ไอ้รอแต่
พี่หล่อแท้อะไรประมาณนั้นถูกไหม
ใช่
อ่าแล้วก็
พี่หล่อมาก
หล่อมาก
อ๋ออ๋ออ๋อแท้คือมากใช่ไหมพี่หล่อมากอ่าไอ้หล่อ
อู้ม่วนขนาด
ไอ้หล่อแท้เหรอ
ไอ้น่าฮักขนาด
น่าฮักขนาด
ไอ้ไอ้หน้าฮักขนาด
ขนาด
คือว่าพี่น่ารักมาก
เอ้ย
อู้ม่วนขนาดแบบอู้ม่วนแต่
อืม แบบ
อู้แบบอู้ม่วนสนุกอะ
<laughs> อู้ม่วน
ไอ้อู้ม่วนแต่เออ
อู้ม่วนแต่แต่แปลว่า
ม่วน แบบพูดสนุก
คุยสนุกดี
อ๋อโอ้ย
ใช่คุย
คุยเจ๋งอะเนี่ย
<laughs>
ความหมาย <coughs> ความหมายเหมือนกันอย่างเมื่อกี้เป็นอะไรนะประโยคแรกเป็นอ้ายหล่อแต้ถูกไหม
แม่นแม่นค่ะ
เอออ้ายหล่อแต้เนี่ยก็เหมือนพี่หล่อมากถูกไหมแล้วประโยคที่สองก็เป็นอ้ายน่ารักขนาดก็เหมือนพี่น่ารักมาก
แม่น
ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยมันคือมากกับมากเหมือนกันแต่ว่าเหมือน
ใช่ใช่ค่ะ
แม่นแม่นแต่มันคนละ
ใช่ไหมใช่ไหมแต่ว่าพอเป็น
แม่นแม่น
ภาษาภาษาเออ
เหนือ
ใช่ภาษาเหนือจะเป็นแบบแต่กับขนาดขึ้นอยู่กับว่าใช้ในรูปประโยคไหนถูกป่ะ
แม่น
แม่น
เชดเคโคตรเท่
วิชาการสาระที่สุด
<laughs> อยู่ดีก็เข้าวิชาการ เออ <laughs> สุดยอดเลย สุดยอดเลยแล้วไม่ปัดพี่ด้วยนะไม่ปัดพี่พี่ก็ไม่ไปนะ
อ้าว
เอา
ไม่ไว้ติดไปติดตามผลงาน
อ่า
ใช่ติดตามผลงานเดี๋ยวรอดูคลิปอ่ะ
ทั้งใน YouTube TikTok
ได้ ได้เลย
ก็เดี๋ยว follow IG ไป
ได้เลยขอบคุณมาก เอ่อ
ขอบคุณค่ะ
น้องไมค์ขอบคุณมาก
ค่ะ
อย่าเพิ่งพูด พี่จำได้
<laughs>
พี่จำได้ ไมค์ถูกไหม ไมค์ กับ พิมพ์เหรอ
ถู
ถูก
ใช่
ก
แล้ว
ไหม
เออ
เออแล้วพี่อย่าง พี่
เวฟ
อ่าถูกต้อง
เวฟ
<laughs> น้องไมค์กับน้องพิมพ์ สุดยอด
ค่ะ
เออ
อยาก
นึกนาน
พี่ก็สุดยอด
นึกนานไปหน่อยพอดีว่าก่อนหน้านี้ก็ จำชื่อคนอยู่เหมือนกัน
อืม
อ๋อ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
โอเค
เออ
โอเค
ไปติดตามผลงานเออ
ได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ
เอาค่ะ
ได้เดี๋ยวพี่ลงแล้วเดี๋ยวพี่ส่งไปให้ดูอีกทีโอเค
โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝันดีครับผม
<laughs>
โอเค ว้าวสุดยอดทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ